ไอ้ยา
เอารู้ด้วยเหรอเนี่ย
เขารู้ไง ถามเราว่าใช่ไหม
เอาเหรอเออ เกือบ
เดี๋ยววะมันทำเป็นเพื่อนเลย
คนเนี่ย
มันมุกมาดิ
อันนี้ของใครอ่ะ
ก็ตีกับโรงเรียน
อันนั้นของพี่
เรื่องนั้น ไม่ก็แบบอยากทำหนังความสุขแบบเสียวๆไม่มีอะไร แค่นั้นนะ
พูดอะไรดี
ทำไมเลือกทำ
ยาวมัน
ทำไมเลือกทำสวนสยามครับ
มันเป็นวิชางานในวิชาสารคดี
อาจารย์บอย
ไปถ่ายสารคดีเรื่องหนึ่งก็ ก็ก็รวมกลุ่มกับ หลายๆคนก็มีชนกมีอะไรอย่างเงี้ยเรียนอะไรก็คุยกัน
อ่า
ก็เอาไอเดีย ตอนแรกจะตั้งใจจะทำแบบว่าซีเรียสมากแบบว่าแบบเป็นเรื่องชนชั้นในสวนสยามอะไรเงี้ย แล้วพอคิดไปคิดมาเรา ไม่เราไม่ใช่คนทำ topic จริงจังขนาดนั้น <laughs> ทำไม่ได้ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
อืม
เออก็เลย คิดง่ายๆเลยโง่ๆแบบถ่ายทุกส่วนมารวมกัน ตอนแรกนะแล้วก็ตอนแรกยังไม่ถ่ายอ่ะก็ออกไปถ่ายมา ก่อนครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วก็มาเปิดแล้วมาตัดดูๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อ๋อมันต้อง <laughs> การออกไปถ่ายเรื่องนี้ทำให้เราพบว่า กล้องวิดีโออ่ะเวลาเราไปถ่ายหนังอะไรเงี้ยทุกคนจะมองว่าเฮ้ยเหี้ยกล้อง เฮ้ยกล้องอะไรเงี้ยนึกออกว่ายามก็แบบเฮ้ยถ่ายไม่ได้ครับอะไรเงี้ยคือเหมือนกล้องคือทุกคนสวนสาธารณะมันคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนเป็น ที่สาธารณะป่ะทำไมกูถ่ายไม่ได้วะกูไม่เข้าใจเออยุ่งอะไรกูเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เลยเป็นความอึดอัดที่ใส่เข้าไปในหนังอะไรเงี้ยนิดนึง เออก็เลยแบบว่า นี่แหละคือเริ่มก็ก็ตัดตัดมาสองสามร่างอะไรเงี้ยก็สุดท้ายเป็นร่างนี้ก็คือแบบเหมือนถ่ายไปตัดไปอะแล้วแบบตัดไปตัดมาอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นสิบ footage ก็สิบกว่าม้วนนะเยอะเหมือนกัน เออเพราะว่ามันต้องรออาจารย์แบบประตูเปิดผมกดตั้งแต่แบบตีสามครึ่งอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนอะไรเงี้ย เอออะไรเงี้ยครับนี่คือจุดเริ่มต้น มีอะไรสงสัยไหม
อ่ามีใครมีคำถามไหมฮะ
กล้องมินิดีวีธรรมดากล้องเล็กๆอ่ะแค่นี้เอง เออถ่ายง่ายๆเลยไม่งั้นถ่ายกล้องใหญ่ก็รู้ดิ <laughs> มันมีบางบางมันมีบางทีอ่ะเอายกตัวอย่างตอนไทยเก๊กอ่ะ พี่ก็ไม่มีขาตั้งอ่ะพี่ก็วางกันแบบวางเงี้ย เออแล้วก็หันหันเอาก็ต้นไม้บางๆอะไรเงี้ย เพราะเพราะเพราะว่าตอนนั้นคือโดนตอนแรกไม่รู้ตอนแรกนึกว่าจตุจักรมันถ่ายได้ไงแล้วมีวันนั้นอ่ะที่ไปถ่ายแล้วโดนไล่อะไรเงี้ยก็เลยก็ถ่ายก็กูก็ไม่ไปกูก็ถ่ายอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็บางทีอย่าง ไอ้ที่ เขาทำส้มตำอ่ะ พี่ก็ซื้อน้ำเขาแล้วพี่ก็ตั้งกล้องเหมือนพี่นั่งพักอ่ะ แล้วก็เดินไปเดินมาก็ถ่ายค้างไว้อะไรเงี้ยแล้วกลับมาดูอีกทีเออก็ไอ้นั่นไอ้คนที่เดินออกก็คือเหมือนกันก็ใช้วิธีตั้งเหมือนกันแต่ไม่มีพี่อยู่ไงพี่ก็เดินไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ตั้งกล้องไว้อะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่หายหรอกช่างมัน <laughs> ไม่หายหรอก ไม่ไม่ก็อยู่แถวๆนั่นแหละไม่ไกลมากแบบพอเหมือนพอเหมือนทำเหมือนทำเหมือนนั่งพักอะ ทุกทุกอย่างทุกที่เลยทำเหมือนนั่งพักหมดเลยแต่ไอ้นั่นแม่งฉลาด <laughs> นั่นแหละเออที่แอบถ่ายอะไรเงี้ยก็ก็มีเยอะอะบางทีก็ถ่ายตรงๆเลยแบบคนคนที่ร้องไห้ริมน้ำอะนั่นคือเขาร้องไห้อยู่นะ ไอ้นั่นพี่ถ่ายตรงๆเลยเพราะแบบไม่รู้จะหลบยังไงวะก็คือแบบก็ถ่ายเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอันนั้นเขาไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ย เออเขาก็คงไม่ว่าพี่อะพี่ก็แบบที่แรกตอนแรกพี่อะถ่ายข้างหลังว่าเฮียมันดูเงาเงาอ้าวแม่งร้องไห้ดีว่ะ <laughs> เลยไปเก็บคือคือตอนแรกเก็บเก็บแค่แบบอะไรแปลกๆมาอะไรเงี้ยแล้วบางอันมันเกิดจากการตัดอะแบบการเอาแบบว่า ช่วงกล้องขยับอะไรเงี้ยเออ นั่นแหละก็คือตอนถ่ายก็ไม่จริงๆไม่ได้เพิ่งมาคิดไปคิดตอนตัดส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเพราะมันตัดยากมากอะไรเงี้ย เออมีอะไรไหม ทำไมมันแบ่งครึ่งเรื่องอะ ถามเหมือนเบนเลย <laughs> มันแบ่งครึ่งมันแบ่งมันแบ่งครึ่งเรื่อง ครึ่งแรกเราจะไม่รู้คือครึ่งแรกอะไม่อยากให้รู้สึกว่ามีกล้องอะมันจะไม่เห็น คือสังเกตดูกล้องมันจะแบบขยับขึ้นเรื่อยๆแบบมีอะไรหลุดมาอะไรเงี้ยคืออยากให้รู้สึกว่า ตอนแรกเราตอนแรกอะดูไปเรื่อยๆไม่มีใครมองกล้องเราเลยถูกป่ะตอนแรกๆอะไรเงี้ยแล้วพอแบบดูไปเรื่อยปุ๊บมันจะเริ่มแบบอ้าวมันเริ่มมองกูแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายแบบอ๋อนี่คือกล้องถ่ายนี่เองอะไรเงี้ย เอออยากให้รู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบ่งครึ่งแบบว่าอยากให้รู้ว่าเราเป็นตัวประหลาดอะแบบคนดูมันตัวประหลาดมองอะไรอยู่วะแล้วต้องไปมองพวกนี้อะไรเงี้ย เพราะกล้องแบบนั่นแหละก็ไปถ่ายใครไปถ่ายก็โดนไล่ เออที่อะนั่นแหละ โอเคมีอีกปะ เพลงตอนจบทำไมอะ ก็ตามตามเนื้อเพลงอะ <laughs> เออ แต่แต่ชอบภาพนั้นมากเลยนะ ทำไมอะ ก็ ไม่รู้อันนี้อันนี้คือชอบเอง <laughs> ไม่แต่ก็เป็นจังหวะตอนแรกมันไม่ใช่เพลงนี้ด้วยแล้วมันเพลงอื่น ตอนแรกมันหนักเพลงมันหนักกว่านี้อีกก็เอาเพลงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ทำไมต้องยาวขนาดนี้ ตอนตอนตัดก็ไม่ได้ให้ยาวขนาดนี้นะแล้วตัดไปแล้วมันยาวเองอ่ะอยากอยากให้รู้สึกว่ามันตั้งแต่ตั้งแต่เช้าจนเย็นอ่ะมันได้แบบเช้าจริงอ่ะเช้าแบบตีสี่อ่ะพี่ไปเปิดเปิดมันมีไทยเก๊กมีกินกาแฟเช้าไปเรื่อยมีตอนสายๆแล้วมีพักกินข้าวอะไรเงี้ยมันจะเห็นมันจะเรียงเป็นอย่างเงี้ยการระบบการตัดอ่ะแล้วมันก็จะเห็นกิจกรรม ของคน เออไปเรื่อยๆอ่ะ
ความจริงห่วงห่วง
ฮะไม่ไม่ห่วง <laughs> มันตัดออกเยอะนะมันมีแบบ ไม่ไม่ใช้ก็เยอะอะแต่แบบมันก็ต้องตัดออกอะไรเงี้ย เออ จำไม่ได้แล้วอะที่เขาทำไรเดอร์กันพี่ก็ไม่ได้ถ่ายไรเดอร์ไง <laughs> พี่สาวรี <laughs> ชอบกว่าเออเออแต่พี่เออนั่นแหละน้องมันงงไม่เอาเออ
ที่พี่ ที่พี่ชากรกำกับด้วยอยู่ที่
เออพี่พี่ทำสามเรื่องมั้งนอกเรื่องมาถาม <laughs> เออ มีอะไรอีกป่ะฮะ งงอีกป่ะ ไม่